สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้น่าจะพามาดูทางด้านของทัวร์นาเมนต์อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โหมดของ Zenith Duel Tournament นั่นเองนะนี่จะเป็นโหมดอันนี้ ซึ่งแข่งเกือบจบแล้วเหลือแค่คู่สุดท้ายที่เป็นคู่ชิงแชมป์แต่ตอนเนี้ยผมแพ้ไปแล้วตอนนี้ผมอยู่ได้ที่สี่นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เพราะว่าคนที่คนที่แพ้เนี่ยคือแพ้ให้กับ top top เซิร์ฟอ่ะประมาณนี้ ซึ่งไอ้ top เซิร์ฟเนี่ยมันก็คือคนในเซิร์ฟผมนี่แหละ <laughs> คืออันดับสองนี่ผมแพ้ให้คนนี้ไปอ่าอันนี้ไม่ใช่ทีมหลักเขาเดี๋ยวเราไปดูทีมหลักเขาในการแข่งอีกทีหนึ่งก็ตอนนี้จะเหลือแค่คู่สุดท้ายคืออันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยตีกันแต่ว่าเดี๋ยวคู่นั้นน่ะเดี๋ยวเอาไว้ดูวันหลังเดี๋ยวเนี่ยจะมาให้ดูว่าอ่าภายในแปดคนใช่ป่ะสองเออภายในแปดคนอะว่าเขาใช้ตัวละครอะไรทีมอะไรยังไงบ้างนะประมาณนี้ถือว่าเป็นแนวทางให้หลายๆคนดูนั่นเองนะอ่ะโอเคก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x เจ็ด Game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่าหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะ เราจะมาอยู่ทางด้านของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะ ก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x เจ็ด Game นะ ใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะ หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกม ติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อย แล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x เจ็ด Game อ่ะหาเวอร์ชันที่มันเป็นทางด้านของลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะ เราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลย แล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ หลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อน แล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส รหัส หก ตัวจะถูกส่งไปในอีเมล เราสามารถไปก๊อปรหัส หก ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเค หลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะ บอกก่อนเลยว่าแต่ <laughs> อ่า คลิปที่แล้วที่เป็นการรีวิวอากาศะตอนแรกผมนึกว่าแต่ผมดู damage ผิดนะที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะของอากาศะนะ แต่จริงๆแล้วคือมันถูกแล้วนะ เมื่อวานคลิปอากาศะมันจะมีอยู่แมตช์หนึ่งที่ตีไปแล้วอากาศะทำ damage ไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะ ฟังไม่ผิดนะ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าผมดูผิด ผมเลยเอาไปแปล อ่ะมันก็ขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย ล้าน แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ตาฝาดไม่ใช่ damage อากาศะหนึ่งพันสองร้อย ล้าน เออ ก็เลยแบบ เออ damage แม่งแรงจริง อากาศะแบบอัพสุดนะ อากาศะอัพสุด damage แรงจริงนะสำหรับทางด้านของอากาศะ ยู อาร์ ตัวนี้อัพสุดที่เมื่อวานที่คลิปลงไป damage แรงจริงหนึ่งถึงอ่า damage รวมเนี่ยจนจบอะถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะ แต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกไปว่าตัวละครมันบาง แล้วก็ไม่ได้มีตายเกิดอ่าเยอะเท่ากับตัวละครอื่นๆ มันเลยไม่เก่งนะนี้อ่ะมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ก็วันนี้จะเป็นทางด้านของอ่า Zenith Duel โหมดทัวร์นาเมนต์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโหมด Zenith Duel อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้มันยังเป็น แปด ทีมอยู่ยังไม่ได้ตีกันเลยสักคน ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะกี่วันหรอก เผลอๆเนี่ยมันน่าจะจบคู่ คู่ท้ายอ่ะพร้อมๆกันแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อนอ่ะอันนี้เป็นแปดคนนี่มีประมาณนี้ซึ่งผมก็ติดมาด้วยแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยน่าจะเหมือนกับอ่าทัวร์นาเมนต์ก็คือติดที่สี่เพราะว่าผมคิดว่าผมชนะคนนี้ได้อยู่ผมคิดว่าผมชนะคนนี้ได้แต่ว่าน่าจะมาแพ้คนเนี้ยเหมือนเดิมอืมคนเนี้ยคือ top serve น่าจะแพ้คนนี้เหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นคนเนี้ยที่เก่งที่สุดนี่ประมาณนี้แล้วก็คนอื่นเนี่ยถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่าเอ๊ะแต่คนนี้คนนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะเออเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าสองคนเนี้ยใครใครจะสุดกว่ากันแล้วก็มาตีกันแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็น่าจะที่สี่ประมาณนั้นคือติด top สี่มา เดี๋ยวมาดูกันเอาทางด้านของศึกเอ่อทัวร์นาเมนต์ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะมา ศึกทัวร์นาเมนต์อ่ะซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นทางด้านของอ่า อินโนสุเกะเป็นตัวละครทีมอ่าทีมเดี่ยวแล้วก็ทีมรองเนี่ยทีมที่สองเนี่ยผมใช้เป็นอันนี้เป็นอุซุยมิจิกสึแล้วก็เป็นมิสริแล้วทีมสามเนี่ยใช้เป็นทีมนี้เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะปรับใหม่เพราะว่าอ่า ชื่ออะไรนะ คานาเมะไม่ใช่คานาเมะไม่ชื่ออะไรนะเออนั่นแหละไอตัวพัน <laughs> นายคิเมะอ่ะนายคิเมะเนี่ยผมเพิ่งปั้นแล้วก็ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงก็น่าจะพอมีหวังอยู่เพราะว่าจากที่ดูนี้นะก็ชนะไปหนึ่งทีมแล้วก็แพ้สองทีมก็ถ้าปรับหน่อยเนี่ยน่าจะโอเคกว่าเอาจริงเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าทีมไอทีมหนึ่งที่แพ้เนี่ยผมคิดว่าเพราะอินโนสุเกะผมยังอัพไม่สุดคืออินโนสุเกะผมเพิ่งจะมาเริ่มอัพตอนท้ายคือมันยังไม่สุดหรอกแต่ว่าส่วนเซสึเขาอ่ะมันคืออัพสุดไปแล้วอืมก็เลยน่าจะเก่งกว่าประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันก็เป็นทางด้านของอันนี้แปดทีมอ่าแปดคนสุดท้ายมาคนแรกอันนี้เอ้ยคนนี้เก่งกว่าวะเนี่ยเออคนนี้เก่งกว่านะคนนี้น่าเป็นแชมป์นะร้อยแปดสิบเอ็ดพลังเยอะสุดเลยนี้อ่ะมาคนนี้ตัวละครใช้เป็นประมาณนี้นะก็ตัวละคร damage เนี่ยใช้เป็น meta สี่ตัวครบเลยนี่แล้วก็ตัว support เนี่ยใช้เป็นสี่ตัวนี้แล้วก็แท้งเนี่ยก็น่าจะใช้เป็นตัวเดียวในกรณีที่ใช้ทีมหนึ่ง สามอ่าหนึ่ง สาม ห้าที่เป็นทัวร์นาเมนต์นะอ่ะแท้งเนี่ยใช้เป็นเกียวเมเป็นหลักแล้วก็ตัวละคร damage เนี่ยใช้สี่ตัว meta แล้วก็ support เนี่ยเขาใช้เป็นทางด้านของเอ่อมิสริเนซึโกะเอ่อนาคิเมะแล้วก็เป็นมุซันประมาณนี้มาคนที่สอง อ่าตัวละคร damage ใช้เหมือนกันเป๊ะๆเลยส่วนตัวละคร support เนี่ยเอ่อ ไม่ได้ใช้ไดคิเมะใช้เป็นอ่าซานิมิเข้ามาแทนแล้วก็แท้งเนี่ยใช้เป็นเลงโงคุเออประมาณนี้มาแล้วก็อันดับเอ่อ คนที่สามคนที่สามเนี่ยตัวละคร damage ก็ใช้เป็นสี่ตัวละครหลักเหมือนกันแล้วก็ support เนี่ยคนนี้เขาใช้เป็นทางด้านของชิโนบุแทน มิซิริแล้วก็ไม่มีทางด้านของเนซุโกะอ่าแล้วก็ตัวแท้งเนี่ยก็ใช้สองตัวเป็นทางด้านของทันจิโร่อสูรแล้วก็ฮังเทงูประมาณนี้เดี๋ยวเช่นเดี๋ยวเรามาดูแค่เฉพาะอ่า top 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 สี่แล้วกัน อ่ะส่วนหน้าของคนที่สี่เนี่ยตัวละคร damage หลักก็ใช้สี่ตัวเหมือนกันนะเหมือนกันเป๊ะๆเลยแล้วก็ตัวที่ต่างกันเนี่ยจะเป็น support คือคนเนี่ยเขาจะใช้เป็นชิโนบุแล้วก็ใช้เป็นเรงโงคุแท้งส่วนถ้าเป็นอันดับหนึ่งที่ผมคิดว่าได้อันดับหนึ่งนะเขาใช้เป็นทางด้านของมิซึริแล้วก็เอ่อนาคิเมะประมาณนี้ส่วนแท้งเนี่ยก็ใช้เนี่ยสองตัวได้อ่ะส่วนของผมเนี่ยที่ผมใช้ก็ damage เนี่ยใช้เป็นสี่ตัวละครหลักเหมือนกันนี่สี่ตัวหลักแล้วก็ เอ่อ support เนี่ยผมใช้เป็นสามตัวนี้ เพราะว่านาคิเมะผมยังเพิ่งทำอยู่อ่ะแล้วก็แท้งผมใช้สองตัวประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ เอาให้มันเท่ากับของคนอื่นเขาอ่ะน่าจะ meta กว่านี้อ่ะแล้วคนนี้ ตัวละคร damage ก็ใช้เป็นตัวละครสี่ตัวหลักเหมือนกัน แล้วก็แท้งก็ใช้เป็นสองตัว เพราะมันมีอยู่สองตัวเก่งๆอยู่แล้ว แล้วก็แท้งใช้เป็นสามใช้เป็นทันจิโร่ด้วย แล้วก็ support ใช้เป็นแค่สองตัว support น้อยไปหน่อยอืมถ้าใช้ support เยอะกว่านี้น่าจะดีกว่านี้อยู่ ตัวละคร damage กับแท้งเยอะไปมันก็ไม่เท่าไหร่ ผมคิดว่า support เนี่ยก็ค่อนข้างมีผลอยู่อ่ะคนนี้คนเนี้ยน่าจะได้อันดับสองนะเท่าที่ผมคิดอ่ะ ตัวละคร damage หลักเนี่ยก็ใช้เป็นสี่ตัวเหมือนกัน แล้วก็แท้งเอ้ยทีมเหมือนกับอ๋อทีมใกล้เคียงกันอันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เป็นอ่ามิสริแต่ว่าคนนี้เขาใช้เป็นทางด้านของชิโนบุแทนอืมประมาณเนี้ยคือขอพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าปกติมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือฝั่งซ้ายเนี่ยจะชนะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเขาจะได้อันดับสองประมาณนี้ ถ้าตามที่เคยเคยผ่านผ่านมาประมาณนี้มาคนที่สี่ คนที่สี่เนี่ยใช้ตัวละครเอ่อ damage เนี่ยก็ใช้สี่สี่หรือสามป่ะใช้สามตัวอ่าที่เป็นตัวละคร damage อ่า meta แล้วก็มีทางด้านของซานิมิโอบาไนแล้วก็มี support เนี่ยใช้สามตัวปกติ แล้วก็เป็นเอ่อเรโงคุแทงอ่ะประมาณนี้มาส่วนทางด้านของ item สวมใส่เดี๋ยวผมเอาแค่สองคนที่เป็นระดับ top ให้ดูแล้วกันมันจะได้ไม่เยอะเกินไปมาคนแรกเนี่ยอ่าเนสโกเนี่ยใช้เป็นทางด้านของตายเกิด แล้วก็เป็นโดนโดน damage เอ๊ะหลบเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนโดน damage เบาลงจาก skill สองเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์จำไม่ได้ว่า skill ไหนบ้างได้มี speed ด้วยมั้งแล้วก็เป็น strength มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะอันนี้ใช้เป็นล้าง ซี ซี กับเอ่อ combo แล้วก็เป็น speed กับ heal แล้วทำการมีโอกาสล้าง ซี ซี อ่ะประมาณนี้ item ประมาณนี้ถัดไปนาคิเมะอันนี้ใช้เป็น taunt แล้วก็มีโอกาสติด ซี ซี เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็น speed กับโดน damage เดี่ยวเบาลง แล้วก็เป็นเอ่อโดน combo เบาลง แล้วก็เป็นเพิ่ม speed อ่ะ อ่าของอื่นประมาณนี้ ถัดไปอุซุยอุซุยเป็น crit damage เอ่อ combo แล้วก็เป็นเลือดน้อยตีแรง แล้วก็เป็นล้าง ซี ซี แล้วก็เป็นเมื่อตีคีไล่โจมตี แล้วก็เป็นเมื่อฆ่าศัตรูไล่โจมตีอ่ะประมาณนี้ item ประมาณนี้ ถัดไปเป็นมุซันอันนี้ใช้เป็นเมื่อตายมีโอกาสที่ทำการเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนทั้งทีม แล้วก็เป็น combo แล้วก็เป็นล้าง ซี ซี เป็น speed เป็นสะท้อน เป็นสร้างโล่ให้กับทั้งทีมตามสัดส่วนเลือดอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อันหนึ่งประมาณนี้ มาถัดไปเป็นเกียวมี เกียวมีเป็นเอ่อสร้างโล่ให้กับทั้งทีม แล้วก็อันนี้อันนี้จำไม่ได้ว่าอะไรนะขออภัยด้วย มาถัดไปเป็นนี้ combo แล้วก็เป็น dispel โจมตีแล้วมีโอกาสล้าง ซี ซี แล้วก็เป็นสะท้อน damage กับอ่า speed อ่ะ item อื่นประมาณนี้ ถัดไปเป็นมิสริมิสริไซส์เป็น combo แล้วก็โดน combo เบาลง แล้วก็เป็นตีคีได้โจมตี เป็นล้าง ซี ซี เป็นเพิ่มคีแล้วก็เป็นโดน damage เดี่ยวเบาลง แล้วก็เพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยประมาณนี้อ่ะอ่าอันอื่นประมาณนี้เหมือนจะเล่นเป็นสายแบบ damage หน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ใส่เป็นคีด้วยแล้วก็มีเพิ่มคีด้วยเออถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าเล่นเป็นสายแบบกึ่งๆแล้วกัน เพราะมันจะมีบางอันที่เป็น ถึกๆหน่อย มีถึกแล้วก็มี damage หน่อยอะประมาณนี้อ่ะถัดไปเป็นมิจิกสึ เป็น speed เป็น combo เอ่อเป็นตีคีได้โจมตี เป็น crit damage เป็นเจาะเกราะ แล้วก็เป็น Ripper นั่นเองประมาณนี้ส่วนที่อื่นนี่ตามนี้เลย แล้วก็โอ้พลังก็เกือบ สิบสี่ ล้านอยู่นะ ตึงอยู่ มาตัวละครต่อไปอินุสเกะ อันนี้เป็น combo เจาะเกราะ เอ่อ combo เจาะเกราะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแม่นยำมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแม่นยำแล้วก็ตีตัวใส่ speed หรือเปล่าแรงขึ้นประมาณเนี้ย แล้วก็เป็น crit damage แล้วก็เป็นสะท้อน damage แล้วก็เป็นตีคีได้โจมตี อ่ะประมาณนี้ item ต่างๆประมาณนี้ มาถัดไปเป็นเซสึพลังก็เกือบสิบสี่ ล้านเหมือนกัน ก็เป็น crit damage combo แล้วก็เป็นเจาะเกราะ speed เป็นเลือดน้อยตีแรง เป็นตีคีได้โจมตี item อื่นประมาณนี้ อ่ะโอเค นี่คือของอ่าคนที่ผมคิดว่าน่าจะได้อันดับหนึ่งอ่ะถัดไปน่าจะเป็นอันดับสอง น่าจะใกล้เคียงกันนะ speed combo เอ่อ heal ล้างซีซีแล้วก็เป็นล้างซีซีเป็นตายเกิดกับสะท้อน damage โอเค อันนี้เป็น เอ่อตายอันนี้เป็นล้างซีซีแล้วก็ตายแล้วมีโอกาสเกิดใหม่ แล้วก็เป็นสะท้อน damage combo เป็น speed กับคอมเอ่อโดน combo เบาลง ถัดไปเป็นอุซุย อันนี้ ฆ่าได้ได้โจมตี อ่า แล้วก็เป็น combo แล้วก็เป็นตีคีได้โจมตี แล้วก็เป็น speed แล้วก็เป็นล้างซีซีกับ Ripper โอเค ก็เอาจริงอ่ะ มันก็แทบจะเหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็ดูเอาใครอยากเอาของไหนเป็นตัวอย่างนะ อ่ะ อันนี้อันซ้ายนี่ผมจำไม่ได้ อันนี้เป็นโดน combo เบาลง แล้วก็ ล้างซีซีแล้วก็เป็น heal ทุก turn เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเอ่อเมื่อโดนฆ่าเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำการเพิ่มพลังโจมตี อ่ะ แล้วก็เป็นสะท้อน damage โอเค แล้วก็คนนี้อันนี้ใช้เป็น taunt ใช้เป็นโดนซีซีคือได้เป็นสายซีซีอ่ะประมาณนั้น แล้วก็เป็น combo สร้างโล่ เป็นสะท้อน เป็น speed อ่ะประมาณนี้ ถัดไปเป็นชิโนบุ อ่า อันนี้เป็น combo เอ้ยใช่ไหมเออชิโนบุ อ่า combo แล้วก็ตีคีได้โจมตี แล้วก็เป็นโดน damage เบาลง ประมาณเนี้ย แล้วก็อ่า speed อ่ะ แล้วก็เป็นตายเกิด แล้วก็เป็นล้างซีซีโอเค แล้วก็ถัดไปมิจิกสึอันนี้ใช้เป็น Ripper combo อ่า crit damage ตีคีได้โจมตีล้างซีซีแล้วก็ speed โอเค แล้วก็อินุสุเกะใช้เป็น speed เป็น สะท้อน damage แล้วก็เป็น ตีแล้วล้าง buff โอเค แล้วก็เป็น combo แล้วก็เป็น ตีคีได้โจมตี แล้วก็เป็นเพิ่ม critical อ่ะ แล้วก็ซีสื่ออันนี้ใช้เป็น Ripper เป็นเจาะเกราะ แล้วก็เป็น speed เป็นคีได้โจมตี แล้วก็เป็น combo crit damage อ่ะอื่นประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ของแต่ละคู่กัน เอ่ออาจจะให้ดูได้ไม่หมดทุกคู่หรอก เดี๋ยวเอาเป็น เอาเป็นแค่สี่คนดีไหมถ้าสี่คนนี้มันน่าจะไม่นานเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนับแค่สี่คนก่อน เอาเอาแค่สี่คนนี้ก่อนนะ เอาแค่สี่คนก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเวลามันเกินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูคู่อื่น เอ้ยถ้าเวลามันเหลือค่อยไปดูคู่อื่น ผมกลัวเวลามันจะเกิน มันเยอะไป อ่ะคู่นี้ก่อน มา เอ้ยเนี่ยอิโนสุเกะเขาชนะได้อะ เออผมคิดว่าอิโนสุเกะน่าจะต้องใส่ของหนักกว่านี้หน่อยนะ น่าจะชนะ คือผมคิดว่าอิโนสุเกะมันเก่งกว่าเซนนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ว่าอาจจะเพราะว่าของผมเนี่ยใส่ skill อาจจะไม่เป๊ะมากหรือว่าก็อยู่ที่ดวงด้วยนะ มันถึงแพ้ คือผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยมันเก่งกว่า ถ้ากรณีหนึ่งหนึ่งนะ มันเก่งกว่า ต้องรอดูไปก่อน ผมคิดว่าผมก็ใส่ของถูกอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอดูรอบหน้าแล้วกัน อ่า เซนปาดสองรอบ ก็ไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย นี่เซนปาดไม่เข้าเลยอะ ถึกเกิน ใส่อะไรไปวะเนี่ย หรือมันปาดไม่โดนวะ เลือดแทบไม่กระดิกเลยอะ ถึกจัดจัด อ่ะลองตีไปเลย อันนี้น่าจะไม่นานนะ ตัวละครเดียวเนี่ย ไม่เกิน ไม่ ผมคิดว่าไม่เกินห้า turn น่ะ น่าจะจบอะ แรกๆมันติดอมตะนะ มันเลยแบบไม่ตายกันสักที อืม อันนี้เป็นอมตะอยู่นะ ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า อ่า ไม่เข้า เดี๋ยวพออมตะหมดก็อีกเรื่องนึง ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน turn ห้า turn หกอ่ะ น่าจะจบ แต่ถ้าเป็นทีมอ่ะ อันนั้นค่อนข้างนานหน่อย ยิ่งทีมไหนมีพวกเรนโงคุอะไรพวกเนี้ยตีนานเกิน อ่ะ สี่ turn ประมาณนี้ damage เซนเนี่ยทำอยู่ที่ร้อยสี่สิบล้าน แล้วก็อินุสเกะเนี่ยทำอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านนะ ก็อินุสเกะถือว่าถึกกว่านะ โดน damage ไปร้อยห้าสิบล้านไม่ตายนะ โดน damage ไปร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็ heal ไปสองร้อยห้าสิบล้าน อืมส่วนเซสึเนี่ยตีไปร้อยสี่สิบล้าน อ่า heal เก้าสิบสองล้าน แล้วก็โดน damage ไปแค่ห้าสิบแปดล้าน อืม ประมาณนี้ อ่ะ มา ถัดไป ถัดไปเป็นอันที่สอง อันนี้ โอ้ อันนี้เซนก็แพ้นะ เออ ทีม ทีมหมู่ เอ้ย ทีมสามนี่เซนก็แพ้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนฝั่งขวาเนี่ยเวลแค่ร้อย เอ้ย เวลแค่สามสามศูนย์นี่เหรอ เวลน้อยจัง แพ้ได้ไงวะ เฮ้ย เอาจริงอันเนี้ยไม่น่าจะแพ้นะ แพ้ได้ไงวะเนี่ย อิโนสุเกะมันจิ้มเซนตายขนาดนี้เหรอ เวลห่างกันตั้งสามสิบเวลเนี่ย ตัวละคร ผมคิดว่าน่าจะแพ้เพราะว่า support คือเนซึโกะเนี่ย ถ้านับ support นะ เนซึโกะเนี่ยมันอ่อนกว่าชิโนบุ ชิโนบุเนี่ยมันดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะแพ้ตรงนี้แหละ อืม ชิโนบุมีตายเกิดอยู่ฮะ หรือมันจะแพ้เพราะตัว damage วะ แต่ตัว damage มัน เอาจริงตัว damage อะถ้านับตัว damage นะ มัน tier เดียวกันแหละ มัน tier S เหมือนกันทั้งคู่ อืม ก็ตีตายซับตี support ตายทั้งคู่นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ตีตีมา เอ่อ ชิโนบุตายอยู่ฝั่งขวาเนี่ยก็ตีมา support ฝั่งซ้ายก็ตายอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ฝั่งขวาเกิดใหม่ก่อน แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยชิโนบุมันจะตายแค่ turn เดียวนะ ตายแล้วก็เกิด turn หน้า เดี๋ยวต้องดูฝั่งซ้าย ถ้าฝั่งซ้ายยังไม่เกิดเดี๋ยวผมคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสแพ้อยู่แหละ แต่มันก็แพ้ไปแล้วเนาะ แต่ส่วนตัวไม่น่าจะแพ้นะ แพ้ได้ไงวะ damage อิโนสุเกะมันแรงขนาดได้เหรอเนี่ย แล้วทำไมอิโนะผมมันถึงแพ้วะ ถ้า ถ้าอิโนะมันเก่งขนาดนี้ทำไมอิโนะผมมันถึงแพ้วะ แพ้ได้ไงวะเนี่ย อยากรู้อ่ะ เพราะว่าไม่ได้กดเข้ามาดูเหมือนกันนะ เออ แต่อันนี้เนี่ยไล่โจมตี เอ่อ อันนี้ก็ตายรัวๆนะ อาจจะเพราะว่านั่นไง อ่ะ อีก อีกแง่นึงนะ อาจจะเพราะว่าเซสึมันแรงเกินไป มันตีแล้วมุซันตายเรื่อยๆ พอมุซันตายเรื่อยเนี่ย มันก็ buff damage ให้กับอิโนสุเกะเรื่อยๆ และอิโนสุเกะเนี่ยก็สวนกลับทีเดียวตาย มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นสูงมาก คือถ้าอิโนสุเกะฝั่งขวาเนี่ย damage มันไม่ได้แรงจัดอ่ะ มันอาจจะตีมุซันไม่ตาย คือมันน่าจะอยู่ที่อย่างนี้แหละ อ่ะ อิโนสุเกะเนี่ยตีไปหนึ่งโอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยล้านเหรอ ใช่ปะ น่าจะใช่นะ หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยตีไป สองพันหนึ่งร้อยล้าน ใช่ป่าวะ ทำไม damage มันเวอร์จัง อันนี้ อันนี้มันตีเท่าไหร่ พันสี่ร้อยล้านเหมือนกันเหรอ damage bug ปะเนี่ย เลข damage ไม่ขึ้นเลย แต่ว่าตัวนี้มันตีไปพันสี่ร้อยล้านอะมุซันตีไปแปดล้านนะ แล้วก็เนี่ยประมาณเนี้ย อะ damage มันขึ้นเวอร์จังเลย มาทีมสาม ทีมที่สาม อ่ะ นี่ฝั่งซ้ายชนะ อันนี้คือไม่แปลกใจนะ เพราะว่าผมคิดว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ ต่อให้ตัวละคร ไม่ตัวละครมันก็ใกล้เคียงกันเว้ย แต่ว่าฝั่งซ้ายมีเกียวเมนะ ที่ทำให้ทีมถึกกว่า ฝั่งขวาน่ะมีทันจิโร่ คือเกียวเมอ่ะ ถ้ากลางอาณาเขตที่เป็นอาณาเขตหินเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองๆอ่ะ มันจะทำให้ทีมเนี่ยโดน damage เบาลง ถ้าจำไม่ผิดนะ โดนไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง โดน เอ่อ damage หนักไม่โดนไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น สามสิบ หรือ ห้าสิบ อะ ประมาณนั้นแหละ แต่มันทำให้ทีมถึกขึ้นเยอะ แล้วก็เหมือนจะมีเพิ่ม speed ด้วยนิดนึงมั้ง อืม turn เดียว แทบจะ turn เดียวตายหมดเลย แล้วก็เอ่อของเกียวมีเนี่ย บวกกับของมิสซิลีเข้าไปอีกเนี่ย ก็น่าจะกัน damage ไปเยอะอยู่ ฝั่งขวาได้ตีไม่เข้านะ และอย่างคือฝั่งซ้าย speed นำด้วยนะ ได้ตีก่อน ได้เปรียบอยู่ อืม น่าจะจบประมาณนี้แหละ ไม่อะไรมาก อ่า ตีซับเข้าไป ไม่เข้า damage เข้าศูนย์หมด เป็นอมตะอยู่ ตีมา จิ้มเข้ามา ไม่เข้า โห ฝั่งซ้ายนี่ยังถึกอะฝั่งซ้ายมันไอเนี่ยมันยังอยู่อะเขต เขตหินของเกียวเมยังอยู่ แต่ว่าของมิสซิลี่เนี่ยไปแล้วนะ ที่เป็นหนามตรงพื้นอะไปแล้ว ยังถึกอยู่นะ อ่ะ นี่กด skip แล้วกันนะ มันน่าจะจบแล้วแหละ ไม่น่าจะยาก อ่ะ damage เนี่ยก็ เอ่อ โอ้โห มัน มันสลับกัน อ่า เนี่ย จากที่เห็นเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ย คือคนของฝั่งขวานะ damage เนี่ยทำไปอยู่ที่แปดล้าน แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ย เอ่อ มิจิกสึตีไปสองร้อยหกสิบล้าน อืม ประมาณนี้ก็ถือว่า damage เยอะอยู่นะ อ่ะ มา ถัดไป เดี๋ยวมาดูคู่ของผมบ้าง ฝั่งทางขวานะ ก็ชนะไปหนึ่งแมตช์ แล้วก็แพ้ไปสองแมตช์นะ มา อันนี้เลเวลสามร้อยหกสิบเท่ากัน อืม เท่ากัน แต่ว่าเขาได้เปิดก่อนฮะ อืม โอ้โห โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวนะมันตี มันตีอะไรของมันแรงขนาดนั้นวะ อิโนสุเกะผมใส่เลยทำไมมันบางจังอะอิโนสุเกะใส่เป็นอ๋อใส่ อ่ะ อ๋ออิโนสุเกะผมใส่เป็น damage หมดใช่ไหมแล้วก็มีสะท้อนอันนึง อันนี้เป็นประมาณนี้ ผมอาจจะต้องไปปรับใหม่นะ อันนี้ อันนี้ของเขาใช้เป็น อิโนสุเกะที่ชนะใช่ไหมสามหกน่าเป็นของแชมป์ใช่ไหม อิโนสุเกะของแชมป์ที่ชนะเนี่ยใส่เป็นสะท้อน damage ใส่เป็น แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ ต่างแค่ชิ้นเนี่ยชิ้นเดียว ต่างแค่ชั้นชิ้นนั้นชิ้นเดียว แล้วก็นี่ใส่เป็นหัวใช่ไหม ผมใส่อะไรวะ ผมใส่เป็นดาบ เอออาจจะต้องไปเปลี่ยนอีกทีนึงนะ ต่าง skill ต่างกันแค่เดียว แล้วก็ item เนี่ยต่างกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกทีนึงแล้วกัน อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันแพ้ง่ายมากเลย เซนสึอีกฝั่งนึงมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ สิบสามล้าน พลังสิบสามล้านใส่ดาวกระจายตีตัว speed น้อยกว่าแรงขึ้น อันนี้เกือบสิบสี่ล้านแพ้ What the fuck นี่ผมแพ้เพราะแพ้แพ้เพราะใส่แค่ item ผิดหรือว่าใส่ rune ผิดแค่นั้นเหรอ เฮ้ย มันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มา แล้วผมคิดว่าเซอ่าเซสึไม่ใช่เซสึอิโนสุเกะผมอะพลังเยอะกว่าไอ้คนสามสามศูนย์ที่ชนะฝั่งซ้ายอีกนะ แพ้ได้ไงวะ อ่ะ มานี้ คือทีมเนี่ยผมผมว่าทีมสองผมอะโอกาสชนะมันค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมใส่ตัวละคร ใส่ตัวละครหลักค่อนข้างเยอะนะสองตัวต่อให้อ่ามิซิริเนี่ยจะยังอัพไม่สูงก็เถอะแต่ว่าตัวละคร damage ผมอะใส่สองตัวหลักเห็นไหม damage มันค่อนข้างเหนือกว่าฝั่งขวานะ คือตัวละคร damage มันค่อนข้างเหนือกว่าอ่ะเนี่ยอ่าอุซุยตีไปร้อยหกสิบล้าน แค่ turn เดียวนะ turn เดียวร้อยหกสิบล้าน ถือว่าตึงอยู่นะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็โดน damage ตายค่อนข้างไวอืม แต่อันนี้มันจบไวมากเลยอะ turn เดียวตีตายแล้วเหรอ ฝั่งขวาก็ใส่ item จริงมั้ยเนี่ย ทำไมมันบางจังเลย อ่ะ มาดูทีมสุดท้ายที่แพ้ คือทีมเนี่ยที่แพ้เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นของนาคิเมะ เอ้ย อันนี้น่าเป็นทั้งสองเลยปะเอ้ย แต่ว่านี่ของเกียวเมผมเอาไปแล้ว อ่ะ น่าจะเป็นเพราะนาคิเมะแหละ เพราะว่าผมโดนเปิดก่อนทั้งทีมเลย ต่อให้ผมใช้นาคิเมะเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะได้เปิดก่อนหรือเปล่านะ เพราะผมเคยเอาทีมหลักไปตีใน arena แล้วอ่ะ ผมใส่ไดคิเมะผมก็ยัง speed ตามไอ้พวกนี้อยู่อ่ะ เซนได้ตีปะ ได้ตีอยู่นะหกสิบห้าล้าน เกียวเมทุบ ของเราตายแค่ชินบุตัวเดียวอยู่ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งซานิมิตาย ไม่น่าจะมีปัญหาซานิมิ ซานิมิ meta นี้มันไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อยู่แล้ว อ๋ออันนี้เซนผมได้เปิดก่อน เอ้ย อีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีเซนนี่หว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาเซนไว้ทีมอื่นไปแล้ว ผมคิดว่าที่แพ้น่าจะแพ้เพราะอุซุยอ่ะ อุซุยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อุซุยมัน ulti ค่อนข้างแรงนะ อ่ะ ทูเปิล เนี่ย อุซุย damage ร้อยล้านนะ อุซุยเมื่อกี้ทุบร้อยล้าน อันนี้อีกล้านหนึ่ง โคตรแรงนะ ulti ร้อยล้านนะ เนี่ย ผมเลยบอกว่าตัวละครมันค่อนข้างขี้โกงมากนะ damage แบบเวอร์อะเวอร์มาก อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน อันนี้ turn ที่สามตี skill ย่อยใช่ไหม เราได้ตีก่อน ปาดโป๊ะ ไม่เข้าเลยวะ ตีมิดด้วยนะเมื่อกี้ ตีไม่โดนด้วย แล้วชิโนบุผมนี่มันจะเกิดชาติไหนวะเนี่ย น่าจะตายตั้งแต่ turn แรกปะ turn สามเลยไม่เกิดเลย อืมหกสิบล้าน ตีแรงเวอร์มาก skill ย่อยหกสิบล้าน มา turn ที่สี่ อ่า นี่ turn ตีปกติ เนี่ยเกียวเม เกียวเมเหมือนจะตาย turn เดียวนะ แล้วก็เกิด อ่า ชิโนบุเนี่ยสาม turn แล้วมันยังไม่เกิดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลนะ ตายช้า เกิดช้าเนี่ย <laughs> ไม่ชนะ อือหือ เกียวเม โอ้ เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยล้านเหรอ ใช่ปะ เมื่อกี้ สามจุดหก เท่าไหร่ น่าจะเป็นสามร้อยล้านนะ อ่ะ เอ่อ มุซันผมเนี่ย ตีไปสองร้อยล้าน น่าจะจากสะท้อน damage แหละ แล้วก็เซสึผมตีไปสองร้อยหกสิบล้าน ส่วนอุซุยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ตีไปหนึ่งพันเก้าร้อยล้าน น่าจะ น่าจะดูไม่ผิดหรอก หนึ่งพันเก้าร้อยล้านนะ แล้วก็ เอ่อ มิจิกสึตีไปสี่ร้อยล้านได้ อืม ประมาณเนี้ย ก็หลักๆเนี่ยที่แพ้เนี่ยผมคิดว่า อ่ะ ถ้าอย่างทีม ถ้าอย่างทีมสองอ่ะ ผมชนะได้เพราะอุซุย อุซุย damage แรงมาก แล้วก็ทีมสามเนี่ยที่แพ้ก็น่าจะแพ้เพราะอุซุยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน damage แรงมาก จากที่ดูเนี่ยผมคิดว่าอุซุยแม่ง damage แรงเวอร์มากเลยอะ เอ่อ อันนี้อุซุยคู่ อันนี้อุซุยตีไปแค่นิดเดียว อันนี้อุซุยตีโอ้ยก็นิดเดียวเหมือนกันแฮะ อันนี้เก่งกว่า น่าจะอยู่ที่ตัวละครของแต่ละคนน่ะว่าอัดอะไรเยอะกว่านะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูทีมนี้อีกทีนึง เอ่อ น่าจะอีกวันสองวัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันไหนที่คู่ของทัวร์นาเมนต์ตีเสร็จ ที่เป็นชิงอันดับหนึ่งเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นประมาณไหนนะ แต่ว่าอ่ะรอบนี้ถือว่าทัวร์นาเมนต์ น่าจะถือว่ามาได้ไกลอยู่นะ เพราะแต่ก่อนน่าจะติดแค่ประมาณที่แปดที่อะไรมาเนี่ย แต่ว่ารอบนี้ได้ top สี่ก็ถือว่าโอเค ยังถือว่าเก่งขึ้นนิดนึง ต่อให้ยังไม่เก่งเท่า top เซิร์ฟก็เถอะนะ เพราะเอาจริงนะ ผมรู้สึกว่าดีนิดนึงที่ผมอยู่เซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟเดียวกับพวก top เซิร์ฟ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เขาเปลี่ยน อ่า ทีมหลักทีม meta เนี่ย ผมยังสามารถดูได้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา ใครที่แบบอยู่อยู่เซิร์ฟเดียวกันกับผมอ่ะ มันสามารถดูได้ ต่อให้เราดูในอันดับเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ใช้ทีมหลักก็จริง แต่ว่าเราสามารถมาดูใน arena ได้ ถ้าใน arena เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวละครหลักเนี่ยเขาใช้อะไร แล้วก็มีในกิจกรรมอื่นอีก อันเนี้ย อย่างกิจกรรมอันนี้ เดี๋ยวดูก่อน กิจกรรมอันนี้ เอ่อ มันคือคนไหนอะอ่ะ คนนี้ เนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาใช้ตัวละครอะไรบ้างที่ใช้ไอเทมอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถมาเช็คดูก่อนได้เนี่ย มันสามารถเช็ค meta ของ top เซิร์ฟได้ก่อน คือถ้าเป็นกิจกรรมอันเนี้ย ใครที่ไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันกับผมอ่ะ มันจะเช็คของเขาไม่ได้ใช่ไม่ใช่กิจกรรมนี้ แต่ว่าใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกันอ่ะ เราสามารถมาเช็คกิจกรรมอย่างพวกนี้ได้ อืม แล้วก็สามารถมาปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้ อืม ก็ถือว่าก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ ข้อเสียคือผมก็ไม่ได้อันดับหนึ่งนะ เพราะว่าเจอ top เซิร์ฟดักหัวไว้ก่อน อย่างเงี้ย คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ก็ไอ้พวกนี้มันก็อยู่อย่างงี้มาอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบ แล้วก็ไม่อยากย้ายเซิร์ฟด้วย จะให้ย้ายไปเติมเซิร์ฟใหม่ เป็นแสนเพื่อเอาแค่ top ของเซิร์ฟนั้นๆ มันก็ยังไงอยู่นะ สู้เรามาเติมอันเดิมเนี่ยแหละ เอาให้มันได้ top เกมดีกว่าเนาะ เราข้าม top เซิร์ฟไปแล้วก็เดี๋ยวเรารอได้สักติด top เกมก็น่าจะโอเคกว่า อ่ะ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับ ผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่าง สามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะที่ทางซ้ายเพจเรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม